สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงมาในหัวข้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณในตอนนี้นะคะ ผ่านพลังงานจากไพ่ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอามาเครียด เพราะสุดท้ายแล้วดวงจะดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะใช้ไพ่ทั้งหมด2สำรับนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย Energetic Movement นะคะ Joy Innocent Cultivation สั้นนะคะ 7ไม้เท้า Queen ถือถ้วย 4ไม้เท้านะคะ และใบสุดท้ายอัศวินดาบ เป็นจังหวะชีวิตที่ดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมแล้วนะคะ อาจจะเป็นจังหวะของการที่คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำนะ เป็นจังหวะที่ดีในการเร่งทำเร่งสร้าง แล้วก็จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่ดีมากขึ้นนะคะ ชีวิตกำลังจะก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดนะ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ราบรื่นขึ้นนะคะ อุปสรรคปัญหากำลังจะหลุดพ้นออกไปแล้วนะ ชีวิตมันกำลังลงตัว มันกำลังได้รับผลสำเร็จจากความเพียรพยายาม ความมุ่งมั่นตั้งใจของตัวคุณก็ได้นะคะ ดังนั้นนะชาวราศีกุมก็ขอให้ขยันหมั่นเพียรเข้าไว้นะ ความขยัน ความพยายามจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ แล้วก็ไปสู่สิ่งที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือเป็นดวงของการเดินทาง อาจจะมีเรื่องให้ต้องเดินทางอยู่บ่อยๆนะคะ ช่วงนี้ ถ้าใครต้องขับรถเองนะก็ระมัดระวังด้วยอย่าขับไวไม่ประมาทมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทางหรือถ้าเราอาจจะไม่พร้อมในการขับรถอย่างเช่นอาจจะไปดิ้งไปดื่มมานะมีอาการมึนเมาเราก็หลีกเลี่ยงการขับจะดีกว่านะคะเพื่อความปลอดภัยนะของตัวเราเองนะก็เป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อเตือนด้วยนะคะสำหรับชาวราศีกุมแล้วก็เป็นดวงชะตาที่คุณจะได้เจอเพื่อนใหม่อยู่ในสังคมใหม่ๆได้รู้จักผู้คนหลากหลายเหมือนการทำงานอาจจะต้องมีคู่หูนะคะมีเพื่อนคู่คิดนะเพื่อนที่คอยพึ่งพาอาศัยกันในงานบางงานเนี่ยเราไม่สามารถทำคนเดียวสำเร็จได้นะก็ต้องมีการร่วมไม้ร่วมมือจากคนในองค์กรจากคนในบริษัทของเรานะก็จะทำให้การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมมันก็จะประสบความสำเร็จราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะหรือหากคุณเจอปัญหาเรื่องงานอะไรก็ตามก็จะมีคนให้คำปรึกษาให้ความช่วยเหลือที่ดีมากๆก็ขอให้คุณรับฟังคำติชมนะรับฟังคำแนะนำต่างๆคุณอาจจะได้รับเคล็ดลับที่ดีนะเพื่อมาประกอบการทำงานให้ดีมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะเคล็ดลับดีๆจากคนที่มีความรู้มีประสบการณ์ก็สามารถช่วยเราได้สิ่งสำคัญก็คืออยากจะให้ชาวราศีกุมมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะยิ่งถ้าเรามีความอ่อนน้อมมากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งได้รับความรักความเมตตามากขึ้นเท่านั้นถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนเก่งมีความสามารถรอบด้านแต่เราก็ไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่นะคะที่จะเก่งในทุกเรื่องในบางเรื่องเราก็อาจจะยังขาดประสบการณ์ก็ได้ซึ่งเราก็ต้องไปขอคำปรึกษาขอคำแนะนำกับคนที่เขาประสบความสำเร็จมาก่อนมีประสบการณ์มากกว่าเรามีวุฒิภาวะมากกว่าเราก็สามารถช่วยได้นะก็จะทำให้การทำงานของคุณผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็สำหรับใครที่อาจจะกำลังรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สื่อว่าพักผ่อนบ้างนะคะบางทีเราอยู่กับงานมากเกินไปเราอาจจะหมด passion หมดไฟไปซะดื้อๆก็ได้นะบางทีงานมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าพอเราทำงานที่มันซ้ำซากจำเจนะทำย้ำๆซ้ำๆอยู่อย่างนั้นทุกวันมันก็อาจจะเกิดความเบื่อหน่ายได้ไพ่สื่อว่าเราลองไปทำอย่างอื่นบ้างนะคะอาจจะไปทำในสิ่งที่คุณชื่นชอบอย่างเช่นไปเล่นดนตรีก็ได้เป็นการพักผ่อนหย่อนใจ ไปเล่นกีฬาดูหนังฟังเพลงอยู่กับน้องหมาน้องแมวก็ได้หรือใครที่เป็นสายบุญก็อาจจะไปนัดเพื่อนทำบุญไหว้พระสวดมนต์ไปปฏิบัติธรรมก็ได้นะคะนอกจากจิตใจสดชื่นเบิกบานยังได้บุญด้วยนะหรืออาจจะเป็น สายบุญที่ ไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาทำบุญกับสัตว์ใหญ่ก็ได้นะคะนะซึ่งมันก็มีหลายกิจกรรมที่ทำให้เราได้รู้สึกผ่อนคลายนะหรือเราอาจจะไปเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยรู้เป็นการสร้างความตื่นเต้นนะสร้างความท้าทายให้กับเราเป็นการได้พัฒนาความรู้ความสามารถมากยิ่งขึ้นนะคะอย่าปล่อยให้ตัวเองหมดไฟโดยเด็ดขาดเพราะว่ามันอาจจะมีผลกับชีวิตของเราได้ชีวิตมันยังคงต้องก้าวเดินต่อไปเหนื่อยก็พักนะคะนะพักแป๊บหนึ่งอาจจะพักเบรกไปเที่ยวไปอยู่กับครอบครัวไปเติมพลังใจสร้างพลังบวกแล้วก็กลับมาลุยงานกันใหม่นะชีวิตมันยังคงต้องเดินต่อไปข้างหน้าอย่างมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะมีไพ่ซันสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะนำพาคุณไปเจอแสงสว่างแห่งชีวิตนะคะใครที่รู้สึกว่าชีวิตมันดูมืดมนไร้ซึ่งหนทางคุณจะเจอหนทางชีวิตใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะเจอแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาจุดประกายความฝันจุดประกาย ความคิดของคุณอยากจะสร้างความสำเร็จสร้างความก้าวหน้าให้กับคุณก็ได้คุณจะกลับมามีความหวังกับชีวิตอีกครั้งหนึ่งมีความหวังกับสิ่งที่ทำมากขึ้นก็ได้นะคะนะบางทีการที่เราหมด passion เนี่ยเราก็ต้องไปเติมพลังใจสร้างพลังบวกอาจจะเป็นคนในครอบครัวเป็นคนรักของเราก็ได้นะคะหรือไม่เราอาจจะดูพวกสื่อที่เป็นการเสริมสร้างพลังใจนะจะได้มีกำลังใจในการทำงานเพิ่มมากขึ้นนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านต่างประเทศการใช้ภาษาต่างประเทศงานด้านสื่อออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นการสร้างตัวตนการขายสินค้านะล้วนแล้วดีทั้งนั้นนะคะจะมีชื่อเสียงมากขึ้นอาจจะมีคนมาจ้างงานเรานะรีวิวสินค้าก็ได้นะคะหรือถ้าขายสินค้าก็จะขายดิบขายดีมีกำไรมีลูกค้าใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะลูกค้าเก่าก็อยู่ๆคิดถึงเราอาจจะทักกลับมาซื้อสินค้าของเราก็ได้นะคะก็เป็นดวงที่ดูสดใส มีอนาคตมีความสุขมากขึ้นแล้วก็มีดวงของการมีโชคลาภด้วยนะคะแต่โชคลาภนั้นมันก็มาจาก การลงมือทำมาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณซะส่วนใหญ่นะคะแต่ถ้าเป็นโชคลาภการเสี่ยงโชคเนี่ยก็เสี่ยงได้แหละแต่ว่าก็อย่าเยอะนะคะเอาพอแบบหอมปากหอมคอก็พอเพราะส่วนมากแล้วเงินทองมันก็มาจากการทำงานนะมาจากการลงมือทำซะส่วนใหญ่นะคะ สำหรับใครที่กำลัง ปกป้องผลประโยชน์ของคุณอยู่ปกป้องสิ่งที่เป็นของคุณคุณสามารถรักษาได้นะคะขอให้มีความกล้าหาญเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในตัวของคุณถ้าเราศรัทธาในตัวเราแล้วก็จะสามารถรักษาสิ่งที่เป็นของคุณได้หรืออะไรก็ตามที่เป็นของคุณนะมันอาจจะหลุดลอยไปไปอยู่กับคนอื่นหายไป นะโชคชะตาก็จะนำพาสิ่งนั้นให้ได้กลับมาหาคุณนั่นเองนะคะ อะไรที่มันเป็นของเราสุดท้ายแล้วนะก็จะหวนกลับมาหาเราด้วยนะคะ หรือถ้าเป็นเรื่องที่คุณกำลังบุกกำลังลุยกำลังต่อสู้ อาจจะกำลังเตรียมตัวแข่งขันกีฬา แข่งขันประกวดผลงานต่างๆ หรืออาจจะอยู่ในช่วงของการประเมินผลงานอยู่ก็ได้นะคะ ก็จะได้รับการพิจารณาได้เข้าทำงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือถ้าใครสอบเข้าเรียนก็มีเกณฑ์ที่จะสอบได้สอบผ่านด้วย แต่ก็ต้องขยันตั้งใจเรียนหมั่นอ่านหนังสือสอบด้วยนะคะ ถ้าไม่ขยันนะไม่อ่านหนังสือนี่ก็คงจะสอบได้ยากนะ มันก็อยู่ที่การกระทำของเราด้วยนะคะ แล้วก็เป็นดวงที่จะมีเสน่ห์มากๆ มีคนสนใจคุณมากขึ้นนะคะ อยากมารู้จักกับเรา อยากมาร่วมงานกับเรา เหมือนภาพลักษณ์ของคุณดูน่าเชื่อถือ ดูน่าหลงใหลด้วยนะ ถ้าเป็นคนโสดนะคะ ชาวราศีกุมก็จะมีคนเข้ามาจีบนะ อยากที่จะคุยกับเรา ถ้าคุยกันถูกคอคลิกกันไว ก็มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์กันต่อได้นะคะ อาจจะแปรเปลี่ยนสถานะอาจจะเพื่อน ตอนแรกก็เป็นเพื่อนคุยกันก่อน แล้วก็อาจจะเปลี่ยนเป็นคนรู้ใจ แล้วก็เป็นแฟนในอนาคตก็ได้นะ ต่างคนต่างใจตรงกัน มีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะคะนะความมีเสน่ห์ความมีออร่านะที่จะไปเตะตาใครหลายคนเลย แต่ก็ต้องดูด้วยนะคะ อาจจะมีพวกมิจจี้นะหลงมาด้วยคนที่อาจจะไม่ได้จริงจังกับเรา หรือคนเจ้าชู้ คนมีเจ้าของแล้ว คือเราต้องมีสติกับเรื่องของความรักด้วยนะอย่าหมกมุ่นกับความรักมากเกิน ถ้ายังเป็นความรักในวัยเรียน เราควรที่จะมุ่งมั่นกับการเรียนให้จบก่อนจะดีกว่านะคะนะถ้าเราเรียนจบแล้วทำงานที่มัน มีความก้าวหน้า มีความมั่นคง เราก็จะได้เจอคนที่เหมาะสมกับเราได้เองนะบางทีรักแท้คนที่เหมาะสมกับเราก็จะมาในเวลาที่เหมาะสมนั่นเองนะถ้าตอนนี้เราอาจจะไม่หมกมุ่นไม่คิดมากกับเรื่องของความรักเนี่ยเราไปทุ่มเทกับเรื่องของการเรียนการทำงาน มันก็จะเป็นผลดีกับชาว คนโสดชาวราศีกุมด้วยนะคะนะก็มีเสน่ห์มากๆแต่เราก็ต้องใช้เสน่ห์ในทางที่ถูกที่ควร หรือถ้าเป็นความรักนะสำหรับคนมีคู่จะมีความมั่นคงในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ คู่ไหนนะที่คบหากันมานาน อาจจะถึงคราวที่ตกลงปรงใจที่จะเป็นแฟนอยากสร้างอนาคตนะสร้างความสำเร็จร่วมกันก็ได้ วางแผนซื้อทรัพย์สินด้วยกัน บางคู่อาจจะเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจก็ได้นะคะนะช่วยกันทำมาหากินเก็บเงินนะเพื่อสร้างอนาคตที่ดีร่วมกัน หรือไม่อาจจะวางแผนมีลูกมีบุตรนะคะ ก็เป็นคู่รักที่ดูมีอนาคตนะที่สดใส เป็นไปอย่างที่คุณทั้งคู่ได้วาดฝันเอาไว้ด้วยนะคะ ก็ขอให้มีความ รักต่อกันดูแลใส่ใจซึ่งกันและกันให้มากๆอย่าทำลายความไว้ใจที่มีให้กันนะคะขอให้ซื่อสัตย์ต่อกันไว้แล้วก็จะทำให้กลายเป็นคู่รักที่มีความสุขมากๆนะแล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่อยากจะสื่อเตือนนะคะสำหรับชาวราศีกุมก็คือระวังนะเรื่องของการใช้อารมณ์บางทีในบางสถานการณ์เราอาจจะเผลอโกรธหงุดหงิดง่ายไม่ได้ดั่งใจนะคะพอเราหงุดหงิดโกรธเมื่อไหร่เนี่ยจะทำให้เราขาดสติอาจจะเผลอทำสิ่งที่ไม่ดีไปก็ได้นะบางทีก็ต้องใจเย็นๆค่อยๆคิดนะคะใช้สติให้มากอย่าเผลอสติหลุดโดยเด็ดขาดนะมิฉะนั้นจากที่ชีวิตกำลังมาดีๆก็อาจจะพังทลายลงได้เพียงไม่นานนะคะบางทีเราสะสมสิ่งดีๆไว้เป็นปีหลายสิบปีมันอาจจะพังได้ภายในเวลาเพียงชั่ววูบนะก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะเป็นสิ่งที่อยากจะสื่อเตือนมากๆนะเรื่องของอารมณ์เรื่องของความโกรธความโมโหนะที่มันจะทำให้ทุกอย่างพังทลายลงได้นะก็มีสติกับตัวคุณเองให้มากเข้าไว้นะคะก็จะเป็นราศีที่จะมีจังหวะชีวิตที่ดีเกิดขึ้นนะคะจงเชื่อในจังหวะชีวิตที่ดีมันมีอยู่จริงๆดังนั้นหากคุณกำลังรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังหมดพลังใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์สื่อว่าจงปลุกพลังใจขึ้นมาอีกครั้งถ้าเราเหนื่อยก็พักนะคะหรือถ้าเคยทำผิดพลาดก็ต้องให้โอกาสตัวเองในการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งคนเราล้มได้ก็สามารถที่จะลุกขึ้นได้และการที่คุณเริ่มต้นใหม่ในครั้งนี้อาจจะทำให้คุณไปได้ไกลมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะคะจงเชื่อในพลังความสามารถศรัทธาในตัวของคุณเองและคุณก็จะประสบความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงปังตลอดไปมีความสุขมากๆขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ